ปกติมดลูกของเราไม่ได้เป็นก้อนเหรอคะ ค่ะคำถามนี้เนาะมีคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยปกติของเราอ่ะเป็นก้อนหรือเปล่าในเรื่องของมดลูกนะกิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่ามดลูกเนี่ยของเราจะต้องเป็นก้อนแต่กิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่าลักษณะมดลูกจริงๆไม่ได้เป็นก้อนนะแต่เป็นลักษณะแบบนี้จ้า นั่นก็คือเป็นแบบโพรงสามเหลี่ยมนี่คือโพรงนะข้างในนะกิ๊ฟจะบอกว่าด้านข้างนะด้านข้างตรงนี้มันจะมีทาง3ทางอยู่พูดง่ายๆคล้ายๆ3แยกพูดง่ายๆเนาะลักษณะมดลูกของเราเป็นแบบนี้เนาะส่วนทางด้านฝั่งนี้มันก็จะเป็นส่วนของปีกมดลูกด้านซ้ายและด้านขวาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอด้านข้างลงล่างตรงนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของปากช่องคลอดนั่นเองฉะนั้นแล้วมดลูกของเราไม่ได้เป็นก้อนนะแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นทรงกลมนะพูดง่ายๆคือเป็นโพรงสามเหลี่ยมนั่นเองแล้วก็มีสามแยกแล้วกันให้เรา เลือดมันจะไหลเวียนไปทางไหนนั่นเองนั่นก็คือปีกมดลูกทางด้านซ้ายปีกมดลูกทางด้านขวาแล้วก็ช่องคลอดนั่นเองฉะนั้นคำถามที่บอกว่าเฮ้ย มดลูกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นก้อนเหรอนั่นคือคำตอบคือไม่ใช่เป็นก้อนนะคะฉะนั้นเป็นโพรงสามเหลี่ยมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ